อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่กรมประมงเนี่ยคืนมาให้กับกรมธนารักษ์นะครับ
นายยุทธนา หยิมการุณ อธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการธนารักษ์ประชารัฐ บนที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ ชพ ห้าสี่เก้า ตำบลบางมะพร้าว และตำบลนาพญา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร เนื้อที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสี่สิบสาม ไร่ ซึ่งได้รับคืนจากกรมประมง เพื่อจะนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม
มีเป็นสองส่วนนะคือส่วนแรกคือส่วนที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยบุกรุกกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ก่อนปีสี่หกเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีที่ว่างเปล่า ซึ่งอันนี้กรมธนารักษ์เห็นแล้วว่า เอ่อเพื่อให้การบริหารจัดการนะครับ ให้พี่น้องประชาชนที่อยู่กันในที่รับสดุไม่ถูกต้องเนี่ยทำให้ถูกซะ เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิต ลดความเหลื่อมล้ำนะครับ แล้วก็สามารถประกอบอาชีพต่างๆ เพราะว่าหลังจากที่ถ้าเช่าถูกต้องเนี้ย สาธารณูปโภคต่างๆ ก็จะเข้ามานะครับที่ที่ที่รัฐบาลจะดูแลนะครับ
ที่ราชพัสดุส่วนหนึ่งจะจัดสรรให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน ให้ได้รับสิทธิการเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์ประชารัฐ ซึ่งจะเป็นส่วนช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตลอดจนเป็นการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ราชพัสดุอีกด้วย
ดีใจมากครับเพราะว่าจะได้ถูกต้องจะไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องเที่ยวหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่แบบเนี้ยมันสบายใจดีใครเข้ามาก็เราว่าเออเรามี อยู่ถูกต้อง ครับผมผมคิดว่าแบบนั้นผมอยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆชาวเกษตรกร เข้ามาอยู่ในระบบให้ถูกต้องตาม ระเบียบตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายของบ้านเมืองแล้วก็ เพื่อเราจะได้ มี อะไรที่ดีๆขึ้น
สำหรับที่ราชพัสดุอีกส่วนหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ไร่ กรมธนารักษ์จะนำมาเปิดประมูลหาผู้สนใจลงทุนพัฒนาด้านการเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้กับภาครัฐ ในรูปแบบของค่าเช่าที่ราชพัสดุและค่าธรรมเนียมต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่น ทั้งในทางตรงและทางอ้อมด้วย
วันนี้ทางกรมธนารักษ์ก็ได้ ให้ชาวบ้านนะครับได้ยื่นได้ยื่นร่องคำขอขอเช่านะครับในส่วนของเรื่องการขอเช่าจากวันนี้ที่พูดคุยกับชาวบ้านก็มีความยินดีนะครับแล้วก็ปลาบปลื้มปิติที่ ท่านอธิบดีเนี่ยได้มาพูดคุยด้วยตัวเองโดยพื้นที่ที่ยังไม่ได้บุกรุกเนี่ยเราก็จะทำสัญญากันว่าเราจะไม่บุกรุกเพิ่มจะเราจะไม่ไปก่อสร้างเพิ่มนอกจากมีโครงการหลวงจริงๆนะครับที่เข้ามาช่วยชาวบ้านได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านกรมธนารักษ์มากๆนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยกรมธนารักษ์มาบริหารจัดการภายใต้นโยบายของรัฐบาลของกระทรวงการคลังในการที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิต และที่สำคัญเรื่องของการเข้าระบบเขาเรียกขั้นตอนพิสูจน์สิทธิ์สอบสวนสิทธิ์ นะครับว่าที่เขายื่นคำร้องขอเช่าเนี่ยเขาอยู่ก่อนปีสี่หกไหม นะครับแล้วก็จำนวนเนื้อที่จำนวนไร่จำนวนอะไรต่างๆเนี่ย ชัดเจนหรือเปล่าพิสูจน์ได้ว่าที่นี้มีการใช้ประโยชน์มากี่ปีกี่ปีแล้ว อันนี้ขั้นตอนต่างๆจะมีความชัดเจนนะครับ แล้วเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นะครับเราก็อาจจะป้องกันคนที่ ที่ไม่เคยมีสิทธิ์เลยมาจะมาใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยเราก็คงยากครับคงยาก
นายยุทธนากล่าวทิ้งท้ายว่า ตนได้มอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ของกรมธนารักษ์เร่งรัดการดำเนินโครงการต่างๆให้แล้วเสร็จโดยเร็ว โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและที่ทำกินของประชาชน อันเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนนโยบายการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมของรัฐบาลและกระทรวงการคลัง ซึ่งตนจะยังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน